สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแข่งวาดรูปนะครับ อยู่กับช่อง Suphasin god นะครับ โอเคครับ โจทย์แรกคือเอเลี่ยนนะครับ โอเค ผมวาดเก่ง ไม่สิผมว่าถนัดว่า ผมชอบดูกบเลี่ยนหลาม ผมก็จะวาดเอเลี่ยนแบบ แบบเอเลี่ยนในคลิปเลยนะครับ แต่แบบ วาดยากกว่าที่คิดนะ นะครับวาดยากกว่าที่ผมคิด แต่ว่าแบบแบบนี้ไหม ไม่เอาอ่ะ ผมมีวิธี ผมใช้แบบเป็นเส้นแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีแบบแบบนี้นะฮะ ก็ แล้วก็ตัวจะแบบ แล้วก็มีแขนนะครับ แต่ผมว่าแปลกๆ เฮ้ย เดี๋ยว นะฮะ เดี๋ยวผมมา ระบายส่วน ในของ เดี๋ยวผมมาระบายตัวของเอเลี่ยนเลยนะครับ ก็ไม่นะเวลาเหลือสองนาที เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่สีนี้ มันสีนี้แหละไม่ใช่ มันสีนี้สีนี้ ก็ลงสีนะฮะ โอเคนะ ลงสีไม่ทันแล้วเนี่ย มันตัวแปลกๆอ่ะ ก็ที่เท้าตรง แขนนะฮะ ก็จะแบบ ผมก็จะวาดเป็น แบบ ปืนนะฮะ ปืนเอเลี่ยนนะฮะ เนี่ยครับ เป็นปืนเลเซอร์ครับ จะได้ดูเป็นเอเลี่ยน เพราะว่าผมยังไม่ได้วาดตาเลย ผมลืมไปเลยครับ เดี๋ยว ทำ นี่นะฮะ เอเลี่ยนของผม ผมก็จะทำ เงาๆนะฮะ อือฮึ ไม่ได้นะ ได้เงาฮะ ต้องแรงเงาด้วยนะเนี่ย เงาอะไรนะ นะ โอเคนะฮะ ตัวเลเซอร์ต้องแบบ เขียวๆหน่อยไหมเวลาจะหมด ผมมาแบบพาแบบจี๊ดจ๊าด ไม่ ไม่ โอเค โอเค ผมได้ประมาณนี้นะครับ คนแรกก็พอใช้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรผมให้สองนะครับ ผมมีมาให้สองนะครับ มาดูคนต่อไปนะครับ เฮ้ย คนนี้ก็ได้อยู่นะครับ ให้สามเลย ดูคนต่อไปครับ คนนี้ค่อนข้างง่ายผมให้หนึ่งอ่ะ คนต่อไป ใครเอ่ย อ๋อ คนนี้ผมนะครับ อ้าว เอาเอาแค่สี่คนเหรอ แล้วผมไม่ติดด้วยนะประเด็น อ๋อ มีเยอะแต่ว่าเขาน่าจะเข้าไม่ทันนะครับ เอ้ยผมที่ เอ้ยผมที่สามนี่นะ เพราะผมคะแนนเท่าว่าคะแนนผมเท่ากันกับที่สาม เมื่อกี้คนไม่ได้เข้ามานะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราไป โจทย์ต่อเดี๋ยวเราเราเราจะต่อแล้วเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราไป โจทย์ต่อไปกันนะครับ นี่นะครับชุดกบเลี่ยนหลามนะครับ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันด้วยนะครับ ดาบครับโจทย์นี้ ผมผมวาดเป็น นี่ง่ายแล้วกัน วาดเป็นดาบ lightsaber นะครับ ก็จะแบบ ไม่ใช่สิ เออนี้แหละ อือฮึ ตรงนี้ก็จะมี เป็นแถบโอ้โห เดี๋ยวก่อนผมวาดเป็นแบบสี ผมวาดเป็น lightsaber สีแดงนะฮะ ทำไมมันดูไม่ใช่ lightsaber ทุกคน lightsaber ต้องแบบโค้งๆวะ ไม่รู้แบบแปลกอ่ะ อืมผม ถ้าผมน่าต้องขยายข้างล่างก่อน ขยายด้านล่างฮะ มันจะมองเห็นได้ สีดำมันอาจจะต้องแบบ แบบประมาณนะประมาณนี้หรอ มันดูไม่ใช่ lightsaber แล้วอะ ตอนเนี้ย ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวลองระบายสีไปก่อน ต้องมีแบบเงามาช่วย อืม ดาบอะไรครับเนี่ย อะไรฮะเดี๋ยวลองลงสี ต้อง แบบนี้ หมายถึงว่ามีออร่าหน่อยให้แบบมีออร่านะฮะ แล้วก็หลังๆให้มันแบบเข้มๆอืมดับ เหมือนดาบลาวาผมว่าเป็นดาบลาวาดีกว่า ผมว่าเป็นดาบลาวานะฮะ ลาวา โอ้ยไม่กดผิด ฮอตเป็น นี่ฮะ ดาบลาวา การจับมันก็ การจับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหม พอดีพอดี ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละ จะได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ โอ๊ย ก็ได้ไหมอืม อ่ะ <coughs> ดาบไม่คมนะครับ แบบแบบอืม น่าจับยาวไป อืมแล้วก็ให้มันจับ อืมเนี่ยพอดีพอดี จับอันนี้ อืม แบบ แบบนี้แหละอืมให้แหลมแหลมด้านล่าง ใช่เลยนะคะแบบนี้เลย ก็ทำ ก็เลยเงานะ อืม โอเคครับมาระบายต่อ แบบส้มๆเติมนิดนึง นี่นะฮะ นี่นะครับแบบลาวา ก็ผมทำแบบ ผมทำไฟดีกว่านะครับ อืมมา เอฟเฟกต์อะทุกคน ผมไม่ทำดีกว่าวันนี้อะ โอ้โหผมไม่น่าลงสีแดงเลยเมื่อกี้ คนละ อ๋อมาแล้ว คนไทยด้วยขอห้าดาวนะ มีดเหรอ ได้อยู่นะ ไว้สองแล้วกันนะครับ โอ้คนนี้เท่ แต่ว่ามันด้ามจับมันไม่ค่อยมีแต่ผมก็ให้ให้แล้วก็มีการแรงเงาผมให้สามนะครับ อันนี้ของผมนะครับ ผมไม่น่าไปปิดตรงแรงเงาเลย ไม่เป็นไร โอ้โห ยังสวย ผมให้สี่เลยนะครับ เป็นมีดแล้วก็มีเลือด คนนี้เดี๋ยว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 เอาไปสองนะครับ คนนี้ไปสองแล้วกันนะครับ อ่าผู้ชนะคือ นี่คือมีแค่นี้เหรอ กี่คนเนี่ย ห้าคนนะครับ ผมได้ที่หนึ่ง คนก็เยอะไม่ใช่เหรอ มีแค่ห้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณห้าคนจริงด้วย อันนี้ข้างล่างมีคน โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น เหลืออีก อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ สตรอเบอรี่นะครับนะ สตรอเบอรี่นะครับ ดีอยู่ อืม นี่ครับสตรอเบอรี่ ดูคนนี้ดิ อืม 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 โอเคนะฮะ รอใบนะ แล้วก็จะมีใบสีเขียวเขียว ใครว่าเหมือนแครอทเลยอะ แครอทชัดๆ อะไรเนี่ย ผมขอลบภาพก่อน อืม เอาละครภาพนะ นี่วาดใหม่ โอ้ทำใหม่หมดเลยครับ สตรอเบอรี่ผมว่าไม่เป็นไง มันจะแบบว่ามีส่วนโค้งๆอ่ะ ทุกคนผมว่าน้ำสตรอเบอรี่ได้ไหม เอ๊ะ อ๋อ คิดออกแล้ว สตรอเบอรี่แบบนี้ไง มันช่วยไหมเนี่ย นี่ตอนที่มัน ยังมีแบบ อืมอืม สตรอเบอรี่ไฟมันไม่ได้ขนาดนั้นนะ จุด ประมาณเนี้ย อืมเงาหน่อย มันก็จะ ผมว่าผมจะว่าแบบ ไม่มีสีเหลืองนะคะว่าแบบ ตอนที่มันหมุนออกมาแล้วอะ ไม่ได้ผมว่าแบบมีสีเหลืองดีกว่า จุดจุดจุดนะครับ เดี๋ยวเล็กไฟ นี่ก็ใหญ่ไฟแล้ว ยี่สิบสี่นะเออนี้ได้อยู่นะฮะ อืม ใจไฟนะฮะแต่ละจุด เวลาเหลือสองนาทีผมต้องรีบแล้ว นะครับ อืมอืม อาจจะไม่ได้สวยมาก มันแปลกๆอะทุกคน เดี๋ยวผมต้องทำอะไรสักอย่างกับใบมาแล้ว อย่างน้อยก็ทำให้สวยสัก อันนึงก็ยังดีนะคะ โอเค เท่านี้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวช้าๆตรงนี้แบบเแบบอ่อนๆ อือฮึ ตรงนี้สีเหลืองๆผมจะทำแบบ แรงเงาให้เขาแบบนิดนึงนะฮะ เกาะเกาะเกาะ เกาะทุกคนแล้วว่าแตกๆออกไปนะ มันจะได้ เออทุกคนมันก็ดูแบบ เพิ่มความแบบฟุ้งฟิ้งอะทุกคน อ๋อเพิ่มความฟุ้งฟิ้งผมก็ต้องใส่ เนี่ย อันนี้ทุกคน สีสี ทำให้มันแบบดึงดูดความสนใจนะฮะ ว่านี่คือสตรอเบอรี่ ผมบอกว่าสตรอเบอรี่ที่มาจากต่างดาวอ่ะทุกคน เออไม่เป็นไร จุดน้อยไปนะเนี่ย เอาว่าเพิ่มดีกว่า จุบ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  นี่นะฮะ นี่คือจุดสตรอเบอรี่แบบ โอ้โห ผมแลเงามันดีกว่า ให้เงานะฮะ อันนี้ฮะ นี่ฮะมาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ คนที่หนึ่ง คนนี้มาน่าจะเป็นคนเกาหลีนะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับ ให้ประมาณ สามแล้วกันนะครับ โอ้โหคนนี้ไม่ดูไม่ได้เลย หัวไปหนึ่งพอนะครับ เหมือนแอปเปิลอะ อืมคนต่อไป คนนี้ผมนะครับ อืมคนนี้อีกแล้ว คนนี้คนเดิม ที่ว่า นี่ตาที่แล้วป่ะ โอ้โหผมให้สิ โอ้โหไม่มีทัน ไปชนะครับ ผมอีกแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ